สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำผัดมะเขือยาวเห็ดเข็มทองนะคะ ราดด้วยซอสน้ำพริกเผานะคะ <coughs> ก่อนอื่นเรามาทำน้ำซอสก่อนนะคะ อันนี้เรามาเตรียมน้ำซอสนะคะ จะมีซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับ3กลีบนะคะ แล้วก็จะมี มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็1ลูกนะคะ แล้วก็ เกลือ เล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะเพราะว่าน้ำพริกเผาเราจะมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ น้ำเปล่าก็ประมาณครึ่งแก้วค่ะ เทใส่ลงไปเคี่ยวนะคะ ทำน้ำซอสก่อนนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ เราก็มาเตรียม พริกซอยนะคะ แล้วก็ใบโหระพาเอาไว้นะคะ เคี่ยวสักพักให้ กระเทียมสุกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศสุกก็พอแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมต้มน้ำของ ที่จะลวกมะเขือนะคะ เรานำมะเขือผ่า ดิฉันหั่นเป็นท่อนแล้วก็ผ่า3นะคะ เป็นมะเขือม่วงนะคะ ผ่า3เดี๋ยวเราจะมาลวกนิดหน่อยนะคะ มะเขือที่ล้างน้ำเนี้ยเราใส่น้ำเกลือนะคะ ล้างน้ำเกลือลงไปแช่ประมาณสัก2นาทีหรือ3นาทีนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มะเขือดำนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเรานำมา โรยด้วยน้ำมันพืชนะคะ เล็กน้อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อว่าจะให้ น้ำมันนะคะ มาเคลือบ ตรงผิวมะเขือนะคะ จะทำให้มะเขือ ไม่ดำคล้ำนะคะ จะมีสีสดใสอยู่ตลอดนะคะ เดี๋ยวน้ำเดือดจัดแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย เดือดแล้วเราก็ใส่มะเขือม่วงลงไปลวกเลยค่ะ นิ่มแล้วก็พอค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เห็ดเข็มทองลวกลงไปพอดี ดิฉันมีเห็ดเข็มทองเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ ก็เลยทำให้หมดเดี๋ยวจะเสีย แล้วเราก็ราดน้ำซอสตามลงไปเลยค่ะ น้ำซอสที่เราทำไว้เป็นน้ำซอสพริกเผานะคะ น้ำพริกเผา โรยด้วยพริกซอยนะคะ ตามด้วยโหระพา เรียบร้อยค่ะทุกคน มะเขือม่วงผัด ราดด้วยน้ำซอสน้ำพริกเผานะคะ แล้วก็เห็ดเข็มทอง เมนูน่ารับประทานของเราวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เรามาทานผักเพื่อสุขภาพกันนะคะ มะเขือม่วงมีประโยชน์มากๆต่อสุขภาพค่ะ ประโยชน์สรรพคุณเนี้ยอธิบายไม่หมดเลย ถ้าใครมีพื้นที่ก็ปลูกไว้นะคะ ดิฉันก็ปลูกไว้วันนี้นำมาใช้1ลูกนะคะ นำมาเป็นอาหารมื้อเช้าและก็สำหรับใส่บาตรด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ลาไปก่อนนะคะ